หญิงแกร่งหัวใจเพชรยกให้คนนี้เลย น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง สำหรับบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้พี่น้องคะ สำหรับบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้พี่น้องคะ สาวไอได้มีโอกาสฟังนะคะ บทสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง พอได้ฟังแล้ว ยกให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นหญิงแกร่งหัวใจเพชรเลย สำหรับเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องคะ น้องอุ๋งอิ๋งและพ่อโจ บอสโจ ยมนินทร์ได้มีโอกาสนะคะ ไปออกรายการดังอย่างรายการทีวีพูล ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ดังและมีชื่อเสียงมากๆ เป็นสื่อข่าวสื่อใหญ่เลย มีผู้ติดตามมากกว่า 9 ล้าน 1 แสนคน เพิ่นเชิญพ่อโจ บอสโจ และน้องอุ๋งอิ๋งไปออกรายการ และได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์ทางด้านบอสโจเกี่ยวกับประเด็นดราม่าของวง บอสโจเองก็ได้นะคะ พูดถึงประเด็นนี้ไปแล้วว่า บอสโจเองก็ได้มีการจัดการนะคะ กับนะคะ ประเด็นดราม่าของวง บ่ว่าสิเป็นวง 1 วง 2 ที่มีนะคะ ประเด็นบูลลี่กันเกิดขึ้นในองค์กร บอสโจเองก็ไม่ได้อยู่เฉย เพิ่นจัดการโดยเรียกคุยเรียกประชุม ได้มีการไลฟ์สดให้ FC แฟนคลับนะคะ ทั่วประเทศได้เห็นไปพร้อมๆ กันว่าบอสโจเองนะคะ ไม่ได้นิ่งเฉยกับเหตุการณ์นี้ เพิ่นได้จัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หาต้นตอนะคะว่าประเด็นเนี่ยเกิดจากใคร ซึ่งนะคะ น้องที่นะคะตกเป็นประเด็นดราม่านี้เพิ่นปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เป็นคนบูลลี่ แต่ถูกนะคะ บางคนเนี่ยจับไปโยงและให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมา บอสโจเองก็ได้บอกว่ามีกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ บางช่องนั่นแหละ ที่เพิ่นนะเล่าข่าวดราม่า โดยที่เพิ่นเองเป็นคนปลุกปั่นเอง สร้างแอคเคาท์อวตารไปคอมเมนต์ศิลปินในองค์กรของเพิ่น แล้วหยิบเอาคอมเมนต์นั้นนะคะมานำเสนอข่าวและตีแผ่ข่าว บิดเบือนความจริง ทำให้เกิดความขัดแย้ง ความเกลียดชังในองค์กร ตอนนี้เพิ่นก็เร่งแล้วค่ะ จัดการกับยูทูบเบอร์ปรสิตเหล่านี้แล้ว และบอกเลยว่าเพิ่นรักนะคะ พร้อมนะคะ ปกป้องลูกๆ ทุกคนในองค์กร น้องอุ๋งอิ๋งคือลูกสาวของเพิ่น ลูกสาวผู้บริหาร อันนี้ชัดเจนนะคะ สำหรับบทสัมภาษณ์ผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์ ต่อด้วยนะคะ บทสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องขา ซึ่งพอได้ฟังบทสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งแล้วพี่น้องขา สาวไอเลยบอกว่าสาวไอยกให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คือหญิงแกร่งหัวใจเพชร เพราะผู้สื่อข่าวได้มีการถามน้องอุ๋งอิ๋งว่า น้องอุ๋งอิ๋งทราบหรือรู้ไหมว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยถูกบูลลี่นะคะ มีคนต่อว่าน้องเนี่ย น้องพอจะรู้ไหม น้องบอกว่าน้องไม่ได้สนใจเลย ไม่ได้นะคะโฟกัสเรื่องนี้เลย ก็พอนะคะได้ยินมาบ้างว่านะคะมีคนบูลลี่น้องแต่ไม่รู้ว่าบูลลี่เรื่องอะไร ตอนนั้นนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง บอกว่าไม่ได้สนใจ บ่ได้หัวซานะคะบ่ได้สนใจว่าผู้ใดสิมาว่าหยังให้น้อง น้องโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียว และบทสัมภาษณ์นะคะยังบอกอีกด้วยว่า น้องรู้สึกเสียใจไหมที่มีคนมาบูลลี่น้องมาว่าน้องแบบนี้ น้องเองก็รู้สึก fail อยู่เหมือนกัน เพราะน้องเองก็ไม่เคยไปต่อว่าใคร ไม่เคยว่าให้ใคร แต่น้องเองก็โฟกัสที่หน้าที่ที่การทำงานของน้อง น้องบ่ค่อยได้เล่นโซเชียลนะพี่น้องคะ มื้อๆก็โฟกัสแต่งานตั้งใจทำงาน และน้องอุ๋งอิ๋งเองก็ได้บอกว่าตัวน้องเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรก เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว คนต่อว่าน้องแซะน้องบูลลี่น้อง น้องเจอมาบ่อย ตอนนี้นะคะน้องแข็งแกร่งมากขึ้น น้องปล่อยผ่านไม่ได้สนใจโฟกัสเรื่องงานแค่เท่านั้น คือน้องโดนมาโดยตลอดไม่สนใจปล่อยผ่าน คุณพ่อคุณแม่รับรู้นะคะบ่ว่าสิเป็นพ่อเอกแม่น้อยเนี่ยก็รับรู้ แต่ก็บอกน้องอุ๋งอิ๋งว่าซ่างมันปล่อยไปบ่ต้องไปสนใจอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ ปล่อยผ่านไม่ต้องไปสนใจกับคอมเมนต์ลบๆ หรือใครที่มาต่อว่าให้น้องมาแซะน้องมาบูลลี่น้อง ปล่อยผ่านบ่ต้องไปคิดหยังเรื่องนี้นะคะบอสโจโยมานินเองนะคะ ก็ได้บอกกับน้องอุ๋งอิ๋ง บอกกับทีมงานทุกคนว่าต่อให้เราดีแค่ไหนเก่งแค่ไหนมันก็มีแหละ พวกที่นะคะมือๆเนี่ยจ้องแต่จับผิดคนอื่น จ้องแต่จะหาข้อบกพร่องคนอื่น จ้องแต่จะว่าให้คนอื่นเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปสนใจโฟกัสที่หน้าที่ของเรา บอกเลยว่านะคะ น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องขา เจอประเด็นดราม่ามาเยอะมาก คนบูลลี่ก็หลาย คนแซะคนว่าก็หลาย น้องไม่เคยไปตอบโต้บ่เคยไปว่าหยังให้เขาจักเทื่อน้องมีแต่ว่าหล่าไปเฮ็ดหยังให้เขาหล่าบ่เคยว่าให้เขาเป็นหยังต้องมาโฟกัสที่มือหล่า พี่น้องคะน้องแค่พูดแค่นี้เลยบอกเลยว่า คือฟังแล้วก็เอ็นดูเนาะพี่น้องค่ะสำหรับนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งบทสัมภาษณ์น้อง อย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะพอได้ฟังบทสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งแล้วรู้เลยว่าน้องคือหญิงแกร่งหัวใจเพชร น้องนะคะ เจอประเด็นดราม่ามาโดยตลอดตั้งแต่ก้าวเข้ามาในวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาในวงการหมอลำน้องเจอนะคะ กระแสบางคนเนี่ยคอมเมนต์แรงเลยนะ ไล่ให้ไปกับแม่ฮันนี่ก็มีอันนี้คอมเมนต์แรงมากพี่น้องคะแต่น้องก็ไม่ตอบโต้อยู่เฉย นิ่งนี่แหละนี่คือคนแกร่งหัวใจเพชรและนะคะน้องก็บอกว่าน้องนะคะพร้อมให้อภัยใครที่จะมาว่าน้อง มาต่อว่าน้องน้องเฉยไม่สนใจ และถ้าหากนะคะ บุคคลที่นะคะมาต่อว่าให้น้องบูลลี่ให้น้องได้มีโอกาสร่วมงานกัน น้องบอกเลยว่าน้องสามารถร่วมงานกันได้ น้องแยกแยะออก นี่คือพี่น้องขา บางคนโตมากเลยนะ แยกแยะไม่ออกนะคะพี่น้องขา ว่าเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเนี่ย บางคนเนี่ยไปทำงานไม่ชอบคนนั้น ไม่ชอบคนนี้ ก็ไม่อยากจะทำงานกับคนนั้น ไม่อยากจะทำงานกับคนนี้ บางคนเนี่ยอายุ 30-40 ยังคิดไม่ได้ แยกไม่ออกนะ ว่าเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานเนี่ยมันคนละเรื่องกัน แต่น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องขา อายุแค่ 10 กว่าปี น้องแยกออกว่างานกับประเด็นดราม่ามันคนละเรื่อง โฟกัสที่งาน โฟกัสที่หน้าที่ตนเอง น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะ เอ็นดูอีหลี สำหรับเด็กอายุแค่ 10 กว่าปี แต่มีความคิดแบบนี้ คือนะคะ ยอมรับจริงๆ สำหรับเด็กคนนี้ แล้วบทสัมภาษณ์พี่น้องค่ะ น้องก็สัมภาษณ์เป็นภาษาอีสาน เอ็นดูแฮง น่ารักแฮง ตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ว่ามื้อแรกฮอดมื้อนี้ น้องก็ยังให้นะคะ สัมภาษณ์เป็นภาษาอีสาน นี่ล่ะค่ะ ความเป็นอุ๋งอิ๋ง ความบ้านๆ ของน้อง ทำให้ FC พ่อ FC แม่ฮักเพิ่น รักเพิ่น อยากจะสนับสนุนเพิ่น ซึ่งมันก็มีนะคะพี่น้องขา พวกที่ไม่หวังดี ซึ่งจะบอกว่าคนที่เข้ามาแซะ เข้ามาดราม่าน้องจริงๆ แล้วบ่แม่น FC ดอกพี่น้องขา เป็นพวกที่นะคะ หวังผลประโยชน์จากตัวน้อง อย่างที่บอสโจว่า อาจจะเป็นนะคะ พวกที่นั่นแหละอยากจะนำเสนอข่าวในด้านดราม่า ในด้านลบๆ เอาแอคเคาท์ปลอม แอคเคาท์ดราม่ามาคอมเมนต์ มาว่าน้อง มาบูลลี่น้อง แล้วจับประเด็นนี้ไปโยง ไปสร้างข่าวมากกว่า ซึ่งนะคะ บอกเลยว่า FC ที่รักน้อง เอ็นดูน้องเนี่ย เยอะมากนะคะ ตอนนี้น้องเนี่ยแทบจะเป็นนะคะ บุคคลที่มีชื่อเสียงมากๆ ในเมืองไทย นอกจากหญิงแกร่งหัวใจเพชรแล้วพี่น้องคะ สาวไอยังมีข่าวดีเนาะพี่น้องคะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ซึ่งจะเปิดกล้องในเดือนหน้าธันวาคม และถ่ายทำในปีหน้านะคะ ประมาณเมษา ประมาณนี้เนาะ เมษาพฤษภานะคะ สำหรับบอสโจให้สัมภาษณ์เอาไว้ น้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจยังจะได้รับบทบาทใหม่ในละครเรื่องสงครามหมอลำพี่น้องขา ทางช่องวันทีวีช่องวัน ป๊าดพี่น้องขา บ่ธรรมดาละเด้ คนดังของเราเนาะ สำหรับนักแสดงเต็มโตละเด้อ บ่แม่นนางเอกหมอลำอย่างเดียวละเด้อค่ะ ตอนนี้นะคะ ขึ้นแท่นนักแสดงดังนะคะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ละครเรื่องสงครามหมอลำนะคะ พ่อลูกคู่นี้ พ่อลูกคู่บุญอีหลี ชื่นชมจริงๆ นะคะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ น้องอุ๋งอิ๋งสิได้รับบทหยัง และละครเรื่องสงครามหมอลำเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งและพ่อโจจะได้รับบทอะไร เราก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะ เฮาเป็น FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง เฮาก็ต้องคอยสนับสนุนผลงานน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ